สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับลีโอโพสต์ซึ้งถึงพี่เดือนหลังวันคล้ายวันเกิดต้องบอกว่าลีโออธิปโสดานะครับศิลปินของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดตอนนี้ก็มีแม่แม่แฟนคลับให้การติดตามจำนวนมากนะครับและก็มีเพลงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันหลายผลงานเพลงด้วยกันนะครับล้วนและเป็นเพลงที่แม่แม่แฟนคลับชื่นชอบอย่างมากครับซึ่งวันก่อนนะครับวันคล้ายวันเกิดของลีโออธิปนะครับก็มีการจัด meeting เล็กๆนะฮะให้กับลีโออธิปหลังจากนั้นนะครับลีโออธิปก็ได้มีการโพสต์ถึงแม่เดือนนะครับบอกว่าขอบคุณแม่เดือนมากๆนะครับที่คอยบอกคอยสอนคอยให้คำแนะนำกับผมวันเกิดปีนี้แม่เดือนมาให้กำลังใจและมาดูแลด้วยมีความสุขสนุกสนานมากๆครับลูกชายคนนี้จะคอยฝึกฝนตัวเองและจะนำทุกบทเรียนที่ได้รับไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับรักและเคารพเสมอครับแม่เดือน #ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณเดือนหรือว่าแม่เดือนทันชนกนะครับก็ได้มีการแชร์ภาพและข้อความดังกล่าวนะครับไปยังหน้า Facebook ส่วนตัวโดยระบุข้อความว่าเอ็นดูในความเป็นเด็กน้อยของนางมากหนูคือน้ำที่ไม่เต็มแก้วของจริงของแท้บอกอะไรสอนอะไรหนูทำทุกอย่างที่บอกที่สอนและมักจะทำให้แม่เซอร์ไพรส์ตลอดระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนค่าของคนอยู่ที่ผลของงานรักษามันไว้นะลูกวันนี้เป็นแบบไหนต่อไปต้องเป็นแบบนั้นอย่าเปลี่ยนไปสิ่งที่แม่อยากเห็นหนูเปลี่ยนคือเปลี่ยนความเก่งความพยายามและความสามารถวันนี้พูดได้เต็มปากภูมิใจในตัวหนูหนูคือช้างเผือกขอบคุณที่รักและเชื่อฟังนะลูกรักขึ้นเรื่อยๆนะเจ้าเปียกทางที่นี่ลูกทุ่งก็ต้องขออวยพรวันคล้ายวันเกิดให้น้องลีโออธิปสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆสร้างผลงานและรอยยิ้มให้กับแม่ๆกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ